สำหรับราคาทองคำวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับราคาทองคำยังปิดตลาดในแดนลบในรายวันโดยอ่อนตัวลงมาประมาณ 17.20 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และหากเทียบเป็นรายสัปดาห์ราคาทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดตลาดอ่อนตัวลงมาประมาณ 31.60 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้สำหรับราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมายังคงถูกกดดันจากแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐขณะที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ มีการส่งสัญญาณยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายดังนั้นทิศทางดอลลาร์จึงมีสัญญาณของการแข็งค่าต่อขณะที่สกุลเงินเยนของญี่ปุ่นมีสัญญาณของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันทองคำนอกจากนี้ท่าทีของบรรดาประธานธนาคารกลางสหรัฐอย่างเช่นคุณโจโรม พาวเวลแล้วก็ประธานเฟดสาขาต่างๆล้วนแล้วแต่ออกมาแสดงท่าทีให้การสนับสนุนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมเงินเฟ้อทั้งนี้เจ้าหน้าที่เฟดหลายสาขาออกมาสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 75 เบสิสพอยต์ในการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมหรือการประชุมครั้งถัดไป สัญญาณดังกล่าวยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนยังคงมีการคาดการณ์ว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐยังคงมีการปรับตัวหรือมีการเร่งตัวขึ้นเพื่อควบคุมเงินเฟ้อให้ มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือปรับฐานลง อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับปัจจัยหนุนแล้วก็ได้รับแรงกระตุ้นทำให้การอ่อนตัวหรือการย่อตัวของราคาทองคำยังมีลักษณะของการเป็นไปอย่างจำกัดทั้งนี้ความวิตกกังวลต่อภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจโลกที่มีสัญญาณของการถดถอยชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากบรรดาเหล่าวานิชธนกิจบรรดานักเศรษฐศาสตร์รวมทั้งในส่วนของ CEO ของบริษัทขนาดใหญ่ออกมาฟันธงและก็ออกมาคาดการณ์ถึงแนวโน้มการชะลอตัวหรือการหดตัวลงของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในปีหน้ายังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเข้าถือครองทองคำหรือเข้าช้อนซื้อทองคำเมื่อราคาปรับฐานหรืออ่อนตัวลง นอกจากนี้ภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงเป็นปัญหาปวดหัวของบรรดาเหล่าธนาคารกลางสหรัฐของธนาคารกลางทั่วโลกรวมทั้งยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนยังคงทำให้การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงยังคงมีภาพโดยรวมที่ยังคงน่าวิตกกังวลทั้งนี้หากเราดูการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของทองคำพบว่าอ่อนตัวลงมาประมาณ31เหรียญแต่หากไปดูทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐพบว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวโจนส์ร่วงลงประมาณ 1,500 จุดแล้วนับตั้งแต่ต้น เดือนมิถุนายนจนถึง สิ้นสัปดาห์ที่ผ่านมาดาวโจนส์ร่วงลงมาแล้วกว่า 3,000 จุด สัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงของสินทรัพย์เสี่ยงยังคงมีการร่วงลงหรือมีการปรับฐานลงในระดับที่มากกว่าทองคำหลังจากธนาคารกลางสหรัฐมีท่าทีในการส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายในระดับที่มากยิ่งขึ้น แนวโน้มภาวะเศรษฐกิจโดยรวมที่มีสัญญาณของการถดถอยหรือชะลอตัวลง เป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเริ่มมองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยและโยกเม็ดเงินลงทุนมาลงทุนในตัวสินทรัพย์ปลอดภัยจะเห็นว่ากองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ SPDR Gold Trust มีการเข้าสะสมหรือเข้าถือครองทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมาในระดับที่ค่อนข้างสูงทางนี้ SPDR Gold Trust ซื้อทองคำวันเดียวถึง 11.60 ตันซึ่งการเข้าถือครองหรือสะสมทองคำในระดับดังกล่าวถือว่าเป็นระดับที่มากที่สุดตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมของต้นปีที่ผ่านมาสัญญาณดังกล่าวทำให้หลายคนจับตาดูท่าทีการโยกเม็ดเงินลงทุนจากสินทรัพย์เสี่ยงกลับเข้ามายังตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไปว่าจะคุมเงินเฟ้อได้มากน้อยแค่ไหนทางนี้ในฝั่งการคลังหรือกระทรวงการคลังโดยคุณเจเน็ตเยเลนนักลงทุนจับตาดูท่าทีจากกระทรวงการคลังว่าจะมีการเปิดเผยในส่วนของนโยบายโครงสร้างทางด้านพื้นฐานหรือโครงสร้างทางด้านอัตราภาษีใหม่ๆเพื่อจะเป็นปัจจัยกลับมาฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่นักลงทุนยังคงโฟกัสและจับตาทางนี้ท่าทีของตัวประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐที่มีการออกมาส่งสัญญาณวิตกกังวลต่อแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าคุณโจไบเดนเองอาจจะมีการกุยทางหรือเป็นการเปิดทางเอาไว้ว่าหากเศรษฐกิจสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงทางสหรัฐเองอาจจำเป็นต้องยุติสงครามการค้าที่ดำเนินมาตั้งแต่สมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งหากมีการดำเนินมาตรการเกี่ยวกับการยุติสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนได้จริงเรามองว่าปัจจัยดังกล่าวน่าจะกลับมาคลี่คลายภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวคลี่คลายภาวะเงินเฟ้อ ที่มีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นให้มีสัญญาณของการ drop ตัวลงแนวโน้มดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลายฝ่ายยังไม่มั่นใจหรือยังไม่แน่ใจเพราะว่าสถานการดำเนินมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางการคลังหรือการยุติสงครามการค้าต้องอาศัยหรือความเห็นชอบจากทางสภาคองเกรสเป็นผู้อนุมัติหรือผู้พิจารณาซึ่งประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองในฝั่งสหรัฐอาจจะเป็นเงื่อนไขและอุปสรรคในอนาคตในการปรับเปลี่ยนในส่วนของมาตรการต่างๆสำหรับแนวโน้มและทิศทางของตัวราคาทองคำเรายังมองว่าราคาทองคำน่าจะมีลักษณะหรือมีสัญญาณของการเคลื่อนไหว ในทิศทาง sideway หรือเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบ แต่เนื่องจากระยะสั้นเมื่อราคาทองคำปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา เราจะเห็นในส่วนของแรงช้อนซื้อ แล้วก็การปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำได้ค่อนข้างดี ดังนั้นสำหรับระยะสั้นวันนี้ถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลง ให้ดูแนวรับแรกบริเวณ 1,831 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว มีลุ้นที่จะทำให้โมเมนตัมของราคาทองคำในระยะสั้นเป็นบวกมากขึ้น ราคามีโอกาสไต่ระดับขึ้นไปชนบริเวณ 1,858 ถึง 1,860 เหรียญ หรือมีโอกาสผ่านแนวต้านแรกระดับดังกล่าว เพื่อทดสอบต้านสำคัญบริเวณ 1,879 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าราคาเกิดยืนอยู่เหนือแนวรับแรกไม่อยู่บริเวณ 1,831 เรามองว่ารับถัดไปจะอยู่บริเวณ 1,816 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคาไม่หลุดอาจจะเห็นการแกว่งตัวออกด้านข้าง หรือเป็นรูปแบบของ sideway ทั้งนี้จึงแนะนำเป็นลักษณะของรอจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาบ้าง เข้าซื้อถ้าราคาไม่หลุด 1,831 ถึง 1,816 ให้ stop loss หรือตัดขาดทุน ถ้าหลุดบริเวณ 1,816 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แบ่งทองคำออกขายตามแนวต้านต่างๆ ถ้าไม่ผ่านต้านแรกบริเวณ 1,858 1,860 อาจจะแบ่งขายบางส่วน แต่ถ้าผ่านได้สามารถถือทองคำต่อ ไปรอขายที่แนวต้านถัดไปบริเวณ 1,879 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์สำหรับ YLG Future นะครับ ตอนนี้มีการลดในส่วนของค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลง ตั้งแต่สัญญาแรกสูงสุด 80%นะครับ แล้วก็ยังมีการพาลูกค้าไปทำการเทรดในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุด ถ้าอย่างไรแล้วสนใจลงทุนกับ YLG Future ก็สามารถทำการติดต่อเข้ามาเพื่อเปิดพอร์ตในการลงทุนได้ขอบคุณครับ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ